นี่คือลูกของปลานิลนะครับนี่ครับ ก็จะขึ้นมา หากินตามริมฝั่งนะครับนี่ครับตัวใหญ่นะจะเป็นแม่นะครับเป็นแม่ของปลานิล ที่เห็นเมื่อตะกี้ส่วนตัวเล็กๆนี่นะครับจะเป็นลูกของปลานิล ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับมันก็จะออกลูกนะครับเพราะว่าปลานิลที่ผมเอามาเลี้ยงนี้ ไม่ใช่ปลานิลแปลงเพศนะครับเป็นปลานิลธรรมดา ปลานิลธรรมดานี่ผมก็ว่าเลี้ยงง่ายนะครับก็ขายคล่องนะครับเพราะว่าคนที่เขาซื้อนะครับเขาไม่ได้เอาไปเผาอย่างเดียวนะครับ บางคนก็เอาไปทอดเอาไปนึ่งนะ เอาไปเผาก็ได้นะครับถึงแม้มันจะตัวเล็กกว่าปลานิลแปลงเพศนะครับ มันก็สามารถขายได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ